รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ In for Life ที วี กับผมกาก้านวินยาศรี ก็มาพบกันเช่นเคยครับทาง พี เอส ไอ สาระดีช่อง เก้าสิบเก้า ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ อ่าสัปดาห์นี้กาก้าจะพาไป ชิมไปชมไปท่องเที่ยวอะไร หรือไปขับรถ เข้าป่า เขาบอกว่าให้ขับไปเรื่อยๆขับเข้าป่าไปเรื่อยไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวไปเจออะไรเข้าให้ต้องทำยังไง รับชมกันข้างในป่ากันครับ สัปดาห์นี้ผมก็จะมี City Hatchback Turbo ที่เราจะต้องไป ยนต์โฉมทั้งภายนอกและก็ภายใน รวมทั้ง ทดสอบการขับขี่ ความแรงของ พันซีซี เทอร์โบเป็นยังไง ขับนิ่มนวลขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สัปดาห์นี้เดี๋ยวไปกับผมเลยครับ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
ช่วงสาระดี
สวัสดีครับ ผมวีล้อหมุนนะฮะ ในช่วงโควิดนี้ ผมเองก็ไม่ได้ออกกองมา หลายเดือนแล้วนะครับ ในช่วงที่ไม่ได้ออกกองนั้นน่ะคือ ก็เลยเกิดความคิดว่าจะทำอะไรดี ก็ได้ไอเดียจากเพื่อนด้วยนะฮะว่า ลองขายข้าวผัดดูสินะครับ ผมก็คิดไตร่ตรองดูแล้วมันโอไม่โอ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องโอ นะฮะเพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้ อยู่กับบ้านทำอะไรดี ก็เลยเกิดไอเดีย ซึ่งเพื่อนบอกมาว่าลองขายข้าวผัดดู ทีนี้ผมก็ได้สูตรจากเพื่อนคนนี้แหละ เขาบอกข้าวผัดปูไง อืม ผมก็เลย สรุปตัวเองว่า เอาวะทำก็ทำ นะ สุดท้ายแล้วเนี่ยฮะผมก็เลยมาเปิดร้านอยู่ในบ้าน นะฮะซึ่งก็คือเป็นการประหยัดค่าเช่า หลายๆอย่างนะฮะเป็นการเซฟตัวเองไปด้วยในตัวโดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอก นะฮะ แล้ววันนี้ ผมจะมา เเมนูเมนูข้าวผัดของผมนะฮะก็คือมันจะมี ปู กุนเชียง กุ้งหมู นะครับ สี่เมนูแต่ไฮไลท์วันนี้ก็คือข้าวผัดปู นะฮะ ตามชื่อร้านเลย ข้าวผัดปูนายออส เอ๊ะสงสัยใช่ไหมนายออสแต่ผมชื่อวีเดี๋ยวผมจะเล่าหลังรายการให้ฟังนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะว่าข้าวผัดปูของผมนั้น ทำยังไง เริ่มกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการผัดข้าวผัดปูแล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย ไฟอ่อนนะครั้งแรกไฟอ่อนนะ ไฟแรงไม่ได้นะเดี๋ยวผัดไม่ทันต้องมันจะไหม้ น้ำมัน นะฮะ ไม่ต้องเยอะ นะครับ นะฮะ ตามด้วยไข่ไก่ ไฟอ่อนนะครับอันนี้ไฟอ่อนโอเค ถ้าไฟมาแรงยกกระทะขึ้นนะฮะแล้วก็คนไข่ให้ไข่แดงมันแตก นะฮะ โอเค พอคลุกคลิกแบบนี้ นะครับ ข้าวที่เราเตรียมไว้ ใส่เลย นะฮะ นะฮะ แล้วก็ไฟยังอ่อนอยู่นะแล้วเราก็ คลุกข้าวไปเรื่อย นะฮะ โอเค เพิ่มไฟนิดนึง ทีนี้เพิ่มไฟเราก็ต้องผัดไวขึ้นนะครับช้าไม่ได้นะครับ นะฮะ นะฮะ โอเคเมื่อข้าวแตกตัวเริ่มดีแล้วนะฮะ เราใส่พริกไทยนิดนึงเพื่อชูกลิ่นนะครับ นิดเดียวพอ นี่ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันฉุน นะฮะ ในขณะที่เราผัดไปเนี่ยนะฮะ เราก็สังเกตข้าวตรงเม็ดไหนที่มันยังไม่แตกแล้วก็ ขยี้กดให้มันแตกนะครับ โอเคเมื่อเราผัดแล้วพริกไทย เข้าที่แล้วนะครับ นะฮะข้าวแตกร่วนดีนะครับ ทีนี้เนี่ยถึงขั้นตอนพิเศษอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
นะฮะก็คือว่า น้ำซอสพิเศษของเรานะครับที่เราเตรียมไว้นะฮะ ขาดไอ้นี้ไม่ใช่ข้าวผัดเลยนะฮะนี่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับ ตักเลยครับ สักสองช้อนโต๊ะพอ นะครับ นะครับ โอเคทีนี้ ไฟเริ่มแรงแล้วนะครับ ผมก็จะเร่งไฟขึ้นอีกหน่อยนึง นะฮะ ในขณะที่เร่งไฟนะครับกระทะอย่าแช่นาน ไหม้ครับไหม้นะฮะ นะต้องไวนะครับ โอเค นะเราพยายามร่อน เพื่อให้ข้าวไม่ติดกระทะนะครับเสร็จปั๊บเราก็เตรียมเนื้อปูที่เราเตรียมไว้ ผัดลงไปเลย นิดหน่อยเพื่อให้ได้มันชูกลิ่นของ เนื้อปูนะครับ นี่ นะฮะ นะนี่ นี่ขั้นตอนสุดท้าย นะครับ ต้นหอมทีนี้เราใส่ไปเลย สักช้อนกว่าๆนะครับ เร่งไฟเลยครับนี้เร่งไฟสุดเลย นะฮะ พลิกกลับเร็วๆนะฮะ พอเราได้กลิ่นต้นหอมลอยขึ้นมาปุ๊บนี่แสดงว่าใช้ได้แล้วนะฮะ โอเค โอเค โอเคใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกัน เรามาจัดใส่จานนะฮะแต่เพื่อความสวยงามสูตรนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นกระทะต่อกระทะจานต่อจานนะครับ นะฮะ นะฮะเราก็กดกดหน่อยกดหน่อย เสร็จปั๊บ เราจะคว่ำใส่นี้ได้ยังไง นะฮะใส่จานได้ยังไง ก็ไม่ยากเราก็เอาจานคว่ำใส่ถ้วยก่อน <laughs> นะครับ แล้วเราก็พลิกกลับเลยครับ นี่ นะฮะ เราก็จะได้ข้าวผัดปู สวยงาม นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ สวยงามไหมครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาจัดแล้วฮะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เอ่อผมก็ได้ผัดข้าวผัดปูโชว์กันไปแล้ว นะครับ ว่า signature ของร้านข้าวผัดปูไดออสก็ต้องคือข้าวผัดปู นะครับ เอ่อสำหรับผู้ที่ ยังว่างอยู่ หรือว่าคิดอยากจะมีอาชีพอะไรเสริมในในในช่วงโควิดนี้นะฮะลงทุนนิดหน่อยไม่มากหรอกครับนะฮะ เราขาย เอ่อ หนึ่งวัน นะฮะเอ่อท่านภายในในหนึ่งวันเนี่ยผมว่าทุนอยู่ที่ประมาณสัก เอ่ ลงทุนครั้งแรก อยู่มาสัก สองพัน กว่าบาทนะฮะ แต่ สองพัน กว่าบาทเนี่ยมันจะอยู่ได้หลายวัน นะครับนะฮะแล้วต้นทุนและเฉลี่ยแล้วต่อจานเนี่ยข้าวผัดเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่สิบกว่าบาท นะฮะ เท่านั้นเองนะฮะ ถ้าลูกค้ามาต่อเนื่อง คุณมีกำไรแน่นอน นะครับ อย่างผมนะฮะ ทำมามามาอยู่ที่บ้านเนี่ย สิ่งที่ประหยัดที่สุดของผมคืออะไรรู้ไหม ผมก็ต้องเสียค่าเช่าที่ นะฮะเราอยู่ตรงนี้อยู่กับบ้านทำอยู่กับบ้าน นะฮะลูกค้ามาหาเอง นะครับแต่เราก็ต้องปลอดภัยนะ ใส่หน้ากาก นะครับเพราะเราไม่รู้ว่า เขามาจากไหนกันบ้าง นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่ ไม่ได้ออกกองไม่ได้ทำงานอย่างผมอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าคิดจะทำอะไรอยู่กับบ้านเนี่ยครับก็ข้าวผัดปูก็อีกหนึ่งทางเลือก เนาะ ก็ก็ยังไงดีอะผมก็ อยากจะ บอกสูตร ตรงนี้แล้วก็ผัดให้ดูตรงนี้นะครับ ว่ามันไม่ได้ยากเลย นะฮะทุกคนทำได้ นะครับ อยู่เฉยๆไม่เกิดรายได้ นะครับ ลงทุนนิดหน่อย มีเงินเข้ามาใช้บ้าง ไม่มากไม่มายแต่เราก็อยู่กับบ้าน นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ เลือกสรรอาชีพที่ถนัดที่รักที่ชอบที่ใช่ นะครับ และอีกหนึ่งตัวก็คือข้าวผัดปูถ้าทุกคนคิดว่า มันน่าทำก็ลองทำดูทำกินเองก่อนก็ได้นะครับ นะฮะก่อนตัดสินใจ นะครับแล้วก็ดูเมนูเสริมอื่นๆขึ้นมาว่านอกจากปูแล้วก็จะมีกุ้งมีกุนเชียงมีหมู มีปลาหมึก ได้หมดเลยข้าวผัดปูโอเคครับวันนี้เราก็ได้ สาธิต การผัดข้าวผัดปูกันไปแล้วว่า ทำกันยังไง นะฮะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับ เอาไว้คราวหน้าผมมีอะไรเมนูอะไรดีๆ นะครับ ผมจะมาบอกอีกนะครับโอเควันนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันเทปหน้าแล้วกันนะฮะถ้ามีโอกาสนะครับขอบคุณครับ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง เทสคาร์
ครับท่านผู้ชมครับช่วง Test Car วันนี้กับ Infolight ของเราก็มาอยู่กับ City Hatchback พัน ซี ซี Turbo วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า City Hatchback รุ่นใหม่นั้น โฉบเฉี่ยวขนาดไหนภายนอกจะเป็นยังไง ที่เด่นๆเลยก็จะเป็น ไฟหน้าครับไฟหน้าไฟหน้าโดดเด่นมากครับแล้วก็สวยงามเวลาเปิดไฟหรือ Daylight ทำงานเนี่ย จะ รูปลักษณ์เอกลักษณ์จะโดดเด่นสวยงามรวมไปถึงคิ้วด้านหน้าของกระโปรงก็จะเป็นสีดำเงาซึ่งจะตัดกับสีแดงตัวนี้จะเป็น City Hatchback อาร์ เอส นะครับเรียกว่าชุดแต่งก็จะมาครบครัน ให้แบบ เยอะ เอ่อมีไฟตัดหมอกให้ด้วยถือสปอตไลท์ ช่องลมด้านหน้า ช่องลมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นช่องลมด้านหน้าที่ รับลมได้เยอะ จุดประสงค์ของด้านหน้าที่รับลมได้เยอะคือช่วยระบายความร้อน ให้กับหม้อน้ำระบายความร้อนได้ดีรับลมได้ได้เยอะเลย แล้วก็ ใต้กันชนลงมาก็จะเป็นช่องดักลมอีกรวมถึงลิ้นหน้า ลิ้นด้านหน้ากันชนนี้ก็จะเป็นแนวของเคปล่า ตัดกันเลยครับระหว่างดำเงาเคปล่า ช่องไฟตัดหมอกรวมถึงตัดไปถึงตัวรถ สีแดงเพิ่มความดุดันความสวยงาม เรียบเรียบเด่นเด่น มาเริ่มด้านข้างกันเลยครับด้านข้างก็จะเป็น กระจกมองข้าง กระจกมองข้างนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่ไปรับกับ ไฟหน้าที่มีไฟเลี้ยวเหมือนกัน สีดำ ดำเงา แล้วก็ ล้อแม็ก ล้อแม็กโอ้โหให้มาเป็นดำเงาตัดเลยฮะดุเลยขอบสิบหก เป็นหนึ่งแปดห้าห้าห้าสิบหก ถ้าท่านไหนเอา อาร์ เอส ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแม็กก็ได้ไม่อยากจะเปลี่ยนแม็กก็หล่อแล้ว ส่วนมือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มกด สำหรับปลดล็อกหรือว่าล็อกประตู แทนที่จะใช้ตัวรีโมทเปิดแต่ว่าสามารถที่จะกดปุ่มเปิดปิดได้ สเกิร์ตหลังที่อยู่เหนือกระจก ฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็น ไฟเบรกดวงที่สามไปในตัว เพิ่มมุมมองหรือจุดเด่นความโค้ง ความเรียวของตัวรถ จะตัดไปด้วย ขอบ พลาสติกสีดำเงาที่จะ กลมกลืนกับกระจกหลัง บอกว่ามุมมองเหมือนกระจกหลังเนี่ยกว้าง ช่วยมิติอีกมิติหนึ่ง City VTEC Turbo โอ้โห อาร์ เอส ห้าประตู ไฟท้ายหล่อมาก แนวของไฟท้ายเนี่ยมองมองดูแล้วเนี่ย ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นเป็นไฟท้ายที่ล้ำสมัยจริงๆ ไฟท้ายแนวนี้เนี่ยหลายๆค่ายกำลังพัฒนามาใช้กัน ที่เก็บของที่เรามองมองว่าเป็นรถที่ เล็ก แต่สามารถเก็บสัมภาระ ได้เยอะกระเป๋าใบใหญ่ๆสองใบสามใบเนี่ยใส่ได้เลย เหมือนจะดูท้ายมองมุมมองข้างนอกเนี่ยเหมือนเล็กนิดเดียวแต่พอเปิดขึ้นมาแล้ว ห้องโดยสารเนี่ย ห้องเก็บสัมภาระนี่ก็ใหญ่พอสมควร เบาะนะครับเบาะก็จะปรับ พับได้ เป็นในแนวตรงเก็บโครงเก็บของ จะใส่อะไรก็ ใส่ได้เยอะ ใส่จักรยานครับจักรยานนี่ก็เข้าได้เลย สบายถ้าไม่ต้องไปใส่บนหลังคาหรือใส่ท้ายห้อยรถ สามารถพับเบาะลงไปแล้วก็เอาจักรยานใส่เข้าไปได้เลย
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive, be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง สปอตไลน์
สวัสดีครับ ผมทวีรัตนโพธินะครับ สังกัด บี พี Racing ครับ
ครับผมอนุสรณ์ผลอินครับ สังกัด บี Quick Racing ครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถเปอร์โยสามศูนย์หกนะครับก็ใช้แข่ง แรลลี่นะครับ ลงสนามรายการ P-Rally Thailand นะครับ สำหรับผลงานรถคันนี้นะครับในรายการแข่งขันนะครับก็แข่งมาแล้วสองสนาม ได้อันดับที่หนึ่งแล้วก็อันดับที่สองนะครับทั้งสองสนามนะครับในรุ่น ซูเปอร์ขับหน้า สองพัน ครับ
ครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องของเปอร์โยเองนะครับ ในในความจุ สองพัน ซีซี ครับก็ใช้เป็นระบบ เชื้อเพลิง อี ยี่สิบ อ่าคลัตช์เป็น single plate ของ บี เค Cut นะครับแล้วก็ ตัวโช้ค ตัวโช้คเป็น sub tank ของ Sigma ครับส่วน ตัวเครื่อง ยังเป็น standard ครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นพวกยาง ครับยางของโยโก ครับ ก็ เท่านี้ครับ ครับสำหรับความพร้อมในปีนี้นะครับก็ ทางเราก็เตรียมความพร้อมไว้เต็มที่นะครับก็คือเช็คระบบรถเรียบร้อยพร้อมแข่งสนามนี้ครับ
ก็คิดว่าสนามที่เหลือต่อไปก็คงจะได้ อันดับ ที่หนึ่ง มามาครองเหมือนเดิมครับ
ครับสำหรับอนาคตครับอนาคตสำหรับรถคันนี้ก็ ตั้งใจไว้ว่าจะ modify ตัวเครื่องยนต์นะครับ modify ตัวเครื่องยนต์แล้วก็อาจจะลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักของตัวรถให้ลงมากกว่านี้ครับ
ก็ถ้าต้องการติดตามผลงานของเรานะครับก็ติดตามได้ที่เพจของ Big Quick Racing นะครับ ก็จะมีทั้ง รถทั้งรถ Racing แล้วก็แรลลี่ด้วยนะครับ
ช่วง ฮอตนิว
我们秉承着将质量、效率、安全充分融入到我们工作当中每一个步骤的精神。
ในวันนี้เรามีความภาคภูมิใจที่รถยนต์จาก Great Wall Motor ที่เราตั้งใจและใส่ใจในการผลิต จะพร้อมให้กับคนไทยได้สัมผัสถึงคุณภาพ และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเป็นครั้งแรก
泰国罗勇长城汽车工厂是一家智慧工厂，是长城汽车全球化布局当中的重要一环。我们的工厂采用先进的数字系统和技术，并在生产过程当中使用自动化的设备，确保员工的安全。在生产制造上，我们拥有最高的效率，可以为消费者提供最优质的产品。
เราทำงานกันอย่างหนักเพื่อพัฒนาและปรับโฉมโรงงานด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของทีมงานทุกคนในการผลิต รวมถึงการตรวจสอบคุณภาพรถยนต์
除此之外，我们的工厂是充分考虑环境保护的，在这里，我们使用有助于节省能源并减少对环境排放污染的技术和设备。
จากแนวความคิดด้าน Smart Factory เราใช้ระบบจัดการการผลิตที่ทันสมัยเรียกว่าระบบ เอ็ม อี เอส ซึ่งเป็นระบบแสดงข้อมูลรถที่จะผลิตในแต่ละคันที่อยู่ในกระบวนการผลิต และมีการตรวจสอบคุณภาพในทุกขั้นตอนโดยพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญครับ ตัวถังรถยนต์ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงที่มีความแข็งแรงและทนทาน เป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม Raymond แพลตฟอร์มแบบ modular ที่สามารถปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับการพัฒนารถซีดาน รถ เอส ยู วี และรถ เอ็ม พี วี ซึ่งจะถูกประกอบเข้าด้วยกันด้วยระบบอัตโนมัติ เรามี robot ทั้งหมด ห้าสิบสาม ตัว ควบคุมด้วยระบบ automation เพื่อให้ได้คุณภาพประกอบที่ดีที่สุดครับ ด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัยและอุปกรณ์จับยึดที่มีความแม่นยำสูง และหลากหลายรูปแบบทำให้การทำงานมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้น และสามารถผลิตรถยนต์ได้หลากหลายรุ่นในสถานีงานเดียวกันครับ ตัวถังที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วจะถูกตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้าย Final Inspection โดยการตรวจสอบคุณภาพของพื้นผิว ออปชั่นของรถที่ผลิต และการเชื่อมอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนส่งไปที่โรงงานพ่นสีครับ
การพ่นสีเป็นขั้นตอนที่ละเอียดซับซ้อน เพื่อให้สีมีความสวยงามติดทนนานเหมือนใหม่อยู่เสมอ ตัวถังรถที่นำเข้ามาในโรงพ่นสีจะต้องผ่านการเตรียมพื้นผิวเพื่อให้พร้อมสำหรับการทำสี ขั้นตอนที่สำคัญเริ่มจากการเคลือบกันสนิม โดยการใช้ประจุไฟฟ้านำพาสีให้เคลือบไปยังชิ้นส่วนทุกพื้นผิวให้แนบสนิทไปยังโครงสร้างต่างๆของตัวรถ หุ่นยนต์พ่นสีที่ถูกโปรแกรมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทำให้การพ่นสีมีความสวยงามและเหมือนกันในทุกๆครั้ง และที่พิเศษก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้รายคันตามแผนการผลิตรถยนต์ และสามารถพ่นสีได้มากถึง ยี่สิบสี่ สี หลังจากนั้นรถยนต์ทุกคันจะผ่านการอบหลังพ่นสีในทุกขั้นตอน เพื่อให้สีติดทนนาน และทนต่อการกัดกร่อนในทุกสภาพแวดล้อมอากาศ แน่นอนว่าเมื่อผ่านการพ่นสีเสร็จแล้ว ก็ต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง เพื่อให้รถเรามีคุณภาพก่อนที่จะส่งรถไปยังโรงงานประกอบ
เราใช้เทคโนโลยีอันล้ำสมัยเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการที่ซับซ้อนหรือมีน้ำหนักมาก อย่างเช่น Panoramic Sunroof เราได้ใช้ระบบอัตโนมัติช่วยในการประกอบเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดข้อผิดพลาด เราออกแบบสายการผลิตในรูปแบบที่เป็น hanger รูปตัว L ซึ่งมันทำให้พนักงานทำงานได้ด้วยความปลอดภัยและก็รวดเร็ว Dual Lift เอ จี วี สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองด้วยระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบเพื่อรองรับการประกอบตัวถังที่รวดเร็วครับ เทคโนโลยีนี้ทำให้เราปรับเปลี่ยนสายการผลิตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับในสายการผลิตของเรา All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี เราใช้ระบบอัตโนมัติในการติดตั้งแบตเตอรี่ และพร้อมกับระบบตรวจสอบอันล้ำสมัย เพื่อให้มั่นใจว่ามันพร้อมใช้งานจริงๆครับ และหลังจากการผลิตทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว เราจะทำการตรวจสอบรถทุกๆคันด้วยความถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกอบ หรือการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เครื่องยนต์หรือระบบไฟฟ้า ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย และพนักงานตรวจสอบที่ชำนาญการครับ
และนี่คือ All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี คันแรกของโรงงาน Great Wall Motor และเป็นคันแรกของโลก เราพร้อมแล้วที่จะส่งมอบให้กับคนไทยได้สัมผัสและครอบครองครับ
สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ